สลับมาดูอีกเรื่องที่หลายคนก็ไม่สบายใจ กรณีที่มีเนี่ยชาวกัมพูชาใช่ไหมเขาไปที่ปราสาทตาเมือนทมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแน่นอนว่าไทยเราก็ต้องดีแคลร์ว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในประเทศไทยแต่ปรากฏว่าเนี่ยมีชาวกัมพูชาแล้วมีทหารกัมพูชาด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปยืนที่ปราสาทตาเมือนทมแห่งนี้ แล้วไปร้องเพลงชาติกัมพูชา
แล้วไปถ่ายคลิปด้วย
เออ
คือมันก็ดูแปลกๆไหมพี่อาร์ม
รู้แล้วคนนำร้องเพลงชาติบนปราสาทตาเมือนธมเป็นพลตรีกัมพูชา จากกรณีที่มีข่าวนะครับ นายทหารท่านหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ จากกรณีที่มีข่าว ชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งนะครับที่ ขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมและก็ร้องเพลงชาติเขมรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทางเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยก็ ไปเป่านกหวีดนะครับให้หยุด ให้หยุดร้องแล้วก็ มีทหารนายทหารท่านหนึ่งนะครับ คาดว่าเป็นพลตรีนะครับของกัมพูชา นะครับ ก็มาโวยวายนะครับบอกว่า ถ้าไม่ให้เขาร้องเนี่ยก็ คนไทยก็ไม่ต้องร้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ โวยวาย ใช้อารมณ์เลยนะครับบอกว่าถ้าจะยิงก็ต้องยิง ท้ายิงท้า ลั่นกันเลยนะครับ ก็ดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับ แล้ว ก็มีคนเข้ามาดูข่าวนี้นะครับผ่านไปเจ็ดชั่วโมงนี้คนเข้าไปดูตั้งแสนกว่าวิวนะครับในช่อง ข่าว พี พี ที วี นะครับ แล้วคนก็มีคนเข้ามา comments กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ละ comments นี่ก็ดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังสัก สี่ห้า comments ก็พอนะครับ comments แรกนะครับ เขาหยามเราเสร็จ แล้วก็มาพูดคุย ทำความเข้าใจกันทุกที ไม่ให้เขามาตบหัวและลูบหลังก็จบศักดิ์ศรีความเป็นไทยสู้เขาไม่ได้เลยครับ ดุเดือดเลยนะครับ comments นี้ comments ถัดไปครับ เห็นข่าวนี้รู้สึก จุกในอกเจ็บใจมาก มันมาหยามเราถึงที่เลย comments ถัดไปครับ เขาพระวิหารคือบทเรียนราคาแพงสุดของพี่น้องคนไทยอย่าให้มีอีก ไทยอยู่ใน ไทยอยู่ยังไง ที่ปล่อยให้ ประเทศยากจนท้ายๆของโลกมาหยามหมิ่นถึงจมูก ผู้ใหญ่ผู้นำคิดไตร่ตรองให้ดีว่า ทำไมรอบบ้านถึง ไม่มีใครเกรงใจหรือว่า เพราะ ว่าเราไม่มีน้ำยา comments ท่านนี้เดือดมากเลยนะครับ comments ถัดไปครับ ไทยนี่แม่งโคตรสุภาพชนจริงๆ บางทีแม่งก็อยากให้แสดงความก้าวร้าวบ้างก็ได้นะ ทำไมต้องยอมเป็นผู้ถูกกระทำ ตลอดเลยแม่ขัดใจสุดๆโอ้ comments ต่อไปครับต่อไปเขาจะมาขี้ใส่หน้าเราหรอก หลายครั้งแล้วพวกเขมรเนี่ย แบบนี้ยังอยากจะสนิทกับพวกนี้อีกเหรอ ทำอะไรก็รีบทำนะท่านรัฐมนตรี เดือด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 มากๆ comments ถัดไปครับนี่คือแผนของเขา ที่ต้องการ คือภาพถ่ายและวิดีโอ บันทึกการร้องเพลงชาติ เสร็จระวังเขาจะเอาไปยื่นศาลโลกว่าเป็นพื้นที่ของเขาอีกไทยอย่าเสียเหลี่ยม ซ้ำซ้อนรัฐบาลอย่าอ่อน ที่ทำเกินเขาเราต้องเด็ดขาดโอ้โห comments ท่านนี้เดือด comments ถัดไปครับ เราไม่สมควรให้เขาเข้ามาในเขตไทย ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะปราสาทมันอยู่ในประเทศไทยตั้งนานแล้ว ไม่สมควรให้ทหารกัมพูชามาอยู่แบบนี้เลยรักษาความสัมพันธ์อันดีอยากจะหัวเราะจริงๆเขาอยาก ด้วยกับคุณไหมล่ะ เดือดมากๆเลย comments ถัดไปครับ เขมรเดินเข้าเดินออกตามสบายแต่คนไทยเราข้ามไปไม่ได้นะแม้แต่ก้าวเดียว โดนรวบโดนจับปรับแพงๆ อย่างไม่มีเหตุผลกันเลยนะ ผมเคยไปเดินเรียบๆแถว ที่เขมรเดินลงไปนั่นแหละ ทหารไทยเรารีบประกบผมเลย ฝั่งเขมรจ้องอยู่เลยแหละ เดือดเดือดเดือด เขมรนี่มัน โอ้ พูดยากพวกนี้เนาะมันไม่ได้ปราณีปราศัยเราเลย อ่า comments ถัดไปครับเคยเจอมาแล้วตอนนี้ก็ยังเจอและอนาคตก็ต้องยังเจอ ถ้าไทยไม่มีมาตรการที่แข็งก้าว เหมือนกับก็อตอาร์มี่สมัยก่อนบุกสถานทูตแล้วก็หยามใจ ไม่มีใครทำอะไรไม่นานก็บุกโรงพยาบาลราชบุรีต่อหากไทยไม่เด็ดขาดตอนนี้ก็น่าจะมีครั้งที่สาม กระดาษไม่ได้คมเหมือนลูกปืนโอ้โห เดือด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  comments เดือดถัดไปครับ ทหารเขมรสั่งทหารไทยดูและขำก้ากากโอ้โห ว่าไปนั่น comments ถัดไปครับ สถานที่ท่องเที่ยวตามชายแดนของเขมร ยังเอากั้นรั้วเลย ทหารไทยทำไมไม่ทำอย่างเขาไม่เด็ดขาดเหมือนเขาเลย เขาถึงไม่กลัว comments ถัดไปครับ เพื่อนบ้านที่ดีไม่ใช่เหม็นและมอง ระมัดระวังกันให้ดี ทุกเหตุการณ์อาจมีการเมืองเกี่ยวข้องทั้งนั้น แต่ไทยจะเสียเปรียบทุกครั้งเพราะไทย ได้แต่ตั้งรับ เดือดเหมือนกันนะครับ comments ถัดไปครับ เป็นถึงพลตรีเขมรแล้วมาแสดงออกแบบนี้บนแผ่นดินไทยถือเป็นการยั่วยุไหม อืม มันยั่วยุนั่นแหละ มันอยากจะให้เราเปิด เดี๋ยวก็เปิดให้มันซะเลย อ่า comments ถัดไปครับธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เออคำนี้เป็นคำกล่าวก่อนร้องเพลงชาติตอนเช้าๆนะครับ ฟังแล้วปลุกใจมากนะครับ ใจขึ้นนะครับ ฟังแล้วใจขึ้น comments ถัดไปครับ คนของเราโดนประกบแบบนั้นได้ยังไงอะ ของเขาเขาเขาถึงตัวทหารหมดทุกคนเลย เราจะยอมไปถึงไหน ศักดิ์ศรีความเป็นไทยอยู่ตรงไหน เดือดมากๆเลยนะครับ comments ถัดไปครับ แบบนี้ ก็แสดงว่าต้องการทำสงครามกับไทยเรา ระดับนายพลมาทำแบบนี้ คือกัมพูชาต้องการทำสงครามกับไทยเรา นี่คืออธิปไตยของไทยเรา คนไทยจะยอมไหมโอ้ comments เดือดจริงๆครับ <coughs> แต่ละ comments นี่โห ดุเดือดเหมือนต้มน้ำต้มไก่เลย comments ถัดไปครับ ทหารไทย พูด เหมือนกลัวเขามากเลย ดูเขาพูดสิ มันขู่ยิงเลยซ้ำ กูอยากให้ไอ้สิงห์อยู่เหตุการณ์นี้ บอกเลยคำพูดชัดเจนกว่านี้ ไอ้สิงห์ไอ้ที่เป็นทหารพรานอยู่ภาคใต้นะ ที่ทำช่อง YouTube ผมเคยเข้าไปดูอยู่นะ แกนี่พูด ห้าวหันจริงๆนะ comments ถัดไปครับ ฮุนมาเน็ต ลูกวุ้นเส้นกำลังจัดฉากรักชาติเพื่อแรงสนับสนุน อำนาจจากประชาชนที่จะอยู่ในอำนาจอีกห้าสิบปี อืมไอ้นี่มันสร้างภาพนะ มันต้องการสร้างภาพ ให้ปลุกใจนะ ให้ประชาชน แบบชาตินิยมเนาะ มันจะได้อยู่ในอำนาจนานๆเนาะ comments ถัดไปครับ มีที่ให้ร้องเพลงมาร์ชปลุกใจตั้งเยอะแยะ แต่มันเลือกมาร้องที่เขตแดนไทย มันก็เพื่อเพื่อหวังผลประโยชน์ใช้คลิปเป็นหลักฐานในอนาคต เวลาขึ้นศาลโลกคนที่ สั่งทหารเขมรให้ทำแบบนี้ได้ คงไม่พ้นตระกูลวุ้นเส้นแน่นอน เดือดเดือดเดือดเนาะ comments ถัดไปครับ งานด้านความมั่นคงแบบบางครั้งก็ต้องใช้หน่วยงานนอกกฎหมาย มีแต่รักษากฎหมายทำตามกฎหมาย เสียรังวัดหมดใครไม่เกรงใจ อืม comments ถัดไปครับ ชื่นชมนายทหารไทยที่เป่านกหวีดห้ามไม่ให้เขมร ร้องเพลงทำกิจกรรมแอบแฝง กล้าทำมากครับ อืม ใช่ใช่ใช่นายทหารท่านนี้ทำ ทำได้ดีมากเลยเนาะ ไม่ยอมให้มันร้องต่อ อ่า comments ถัดไปครับ เรื่องที่เกิดขึ้นขอตั้งคำถามครับว่าถ้าหากไทย กลัวเขมรจะเคลมเอาปราสาทของไทยไปเป็นของเขมรแล้ว ทำไมไทยถึงไม่เคลมของไทยเองและทำ เรื่องเองแจ้งศาลโลกว่านี่คือเขตแดนของไทย อย่างถูกต้องที่สุดในสามโลกครับ ทำไมถึงไม่ทำครับผม เดือดเดือดเดือดมากเนาะโอ้ comments เดือดเดือดทั้งนั้นเลยเนาะอ่านไม่หวาดไม่ไหวเนาะ เอาก็ยังไงก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกท่านสนใจเนาะอยากจะเข้าไปอ่านก็ เข้าไปอ่านได้เนาะที่ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปอ่านได้เดือดๆทั้งนั้นเลยเนาะ อ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ